เลยที่เราว่าแต่ว่าเลขวิ่งนี่รับประกันได้
เออ เลขวิ่งเขาเลยสองตัวเลยทั้งบนทั้งล่าง
ก็สั่นพวกผมได้อมขี่แล้ว
เออ ครับ โทรมาก็ถามแต่เลขวิ่งกันเนาะ
อ่า
ครับ
เลขวิ่งไม่ค่อยนั่นสนใจแต่เลขวิ่งกันเอาตัวไหนบนล่างบนล่างเขาก็บอกเล่นบนล่างไปเลย
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสนอง
พ่อสนอง
สายวิ่ง
อืม
สายวิ่ง
import จากไต้หวัน
ครับ
งวดหันก็
สายวิ่งเงินล้าน
ถือว่าเขาอยู่เนาะ
เข่าสองปุ่นแล้ว
เขาสองตัวคน
เข่าทั้งบนทั้งล่างได้วิ่ง
รีวิ่งอ่ะ
นั่นแหละ
วิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อ๋อ
เขาสามครับผมเขาสามข้างล่างเขาหก
ให้วิ่ง6 กับ 3เนาะ
ไอ้พวกก็สาม
โอ้
<laughs> เขา
ให้วิ่ง6 กับ 3
ครับ
ดีแล้ว
อ่า
ไม่งั้นโดน
เออ
ไม่งั้นโดน <laughs> กี่พูดน่ะ
เออ
จับคู่กับผิดอยู่แต้มนึง
แต้มเดียว
ให้63บ่
63
สามเอาหกสองหก
แมนมันออก26
เอามัน
พ่อสนองจับให้
ครับ
63
ครับ
ถ้าจับคู่นี่ปกติจะเข้านี่
ครับ
ถ้าเข้าก็คือเข้าตรง
เขาตรงเลย
ถ้าหลุดก็คือหลุดเลยที่เราว่าแต่ว่าเลขวิ่งนี่รับประกันได้
เออ เลขวิ่งเขาเลยสองตัวเลยทั้งบนทั้งล่าง
ก็สั่นพวกผมได้อมขี่แล้ว
เออ ครับ ครับ
ไม่ต้องถามบ้างเนาะ
ครับ
คนเคยเล่นเนาะ
เออบนล่างไปเลยมันก็ได้เด้อ
คนเคยเล่น
ครับ
คน
นั่นแหละแถวเหนือแถวเชียงใหม่แหละตรงเอาเลขวิ่งที่ชลบุรีกัน มันเล่นเนี่ยก็เล่น
คนนักเล่นนี่ไม่ต้องถามหรอกว่า
ครับแม่นเล่นไปเลยครับ
ให้ไปแล้วต้องเอาเลยบนล่างใครฟัน
ครับบนล่างฟันแบบ
ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกบนออกล่างใช่ไหมพ่อ
แม่นครับแม่นใครจะไปรู้จัก
วัดไหโดงอยู่แถวไหน
ครับครับ
นะครับไม่รู้มันจะออกบนออกล่างเนาะ
เออ
ให้แล้วก็เอาเลยบนล่าง
ครับ แม่น
ให้แล้วเอาบนล่างไปเลย นะครับ
วัดไหโดงแถวไหน
เอา
ที่เขาที่สายประกาศขาย
ไปไปทั้ง
ไปทางไหน
เอาเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว <laughs> เมื่อกี้มีคนมาสวน
ไม่มีเขานอนอู่ว่าเขากัน
<laughs>
เขาจากมานอนอู่ว่า ครบแล้ว
เอางวดนี้
อ๋อ
ให้เหมือนเดิมแล้วเนาะ
ไปเหมือนเดิมแหละเล่นเลยเล่นเลยเล่นได้งวดนี้เล่นได้
ให้เหมือนเดิม เรียนได้อีกแล้ว
ครับ
เลขวิ่ง
เลขวิ่งรับประกันได้เลยครับ
เชื่อ รับประกันเชื่อขนมกินได้เลย
ครับเล่นได้เลย
รับประกัน สั่งหลับง้อกินถารถครับสายวิ่งเลขวิ่งของพ่อสนอง
แม่เลขวิ่งได้เลยครับ เลขวิ่งได้
งวดมันหันเข่าบนเข่าล่าง
ครับ
สำหรับเลขวิ่งเนาะ
ครับ
ครับงวดนี้ก็สิมีตัวใดเดี๋ยว
วันนี้ก็เล่นได้เลยงวดนี้
วันนี้ให้เลขวิ่งกี่ตัวครับ
สองตัว8 กับ 1ครับเล่นเลยเล่นได้เลยครับ
เลขวิ่งนะครับเตรียมจดนะครับทุกคน
ครับ 8 กับ 1
เตรียมจดเลขวิ่ง มี
8 กับ 1
8 กับ 1อ้าวลงพิมพ์
กำลังพิมพ์อยู่ครับ แตะหน้ากล้องให้ได้
เลขวิ่งนะครับ8 กับ 1วิ่ง8
8 กับ 1
กับ 1เด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอจับคู่ที่มีตัวใดแน่
สามตัว
สามตัว7 9 6เล่นได้เลย
สามตัวเอาไหมครับเสียงดังรถ
ครับ 796
ลงพิมพ์เขียน
ครับ
796 796
ครับ ตัวเน้นๆนั่น04กับ48เล่นได้เลยเด้อตัวนี้ ครับ
สามตัวก็คือ796
ครับ
เขียนเรียบร้อยยัง
กำลังพิมพ์อยู่
อ้าวสองตัว
ตัว
เรียบร้อยแล้ว
สองตัวมีตัวไหนครับ
04ครับ48ที่เล่นได้เลยเนี่ยตัววงกลมได้
04
48
กับ48
ครับ ตัวนี้เล่นได้เลยตัวนี้วงกลมไว้เลยเนี่ย
04 งวดนี้ให้
ครับ
กี่ชุดกี่หาง
หกหางเหมือนเดิมเนี่ย
หกหางเหมือนเดิมเหรอ
หางเหมือนเดิมตัวเน้นตัวไหนครับ
ครับตัวเน้น
ชุด
48กับ04เท่านี้แหละ
48
48
6ชุด6หาง
ครับหกหางแต่เล่นหนักได้ตัวนี้สองตัวนี้เล่นหนักได้เลยตอนนั้นเล่นเบาๆก็ได้
หนักได้เลย
ครับ ผมว่า48ไม่พลาดแล้วล่าง
ล่าง48
ครับ
48 ล่าง
บ
คิดว่าไม่พลาดเลยแล้วงวดนี้ครับ
ไม่มีพลาด
น 96
48นะครับ
สำหรับสายวิ่งไม่เคยพลาด
ครับ สายวิ่งเล่นได้เลยวิ่ง
วิ่ง
ครับ
เนี่ยลงทุนได้เลย งวดประคันเขาทั้งบนทั้งล่าง
เอาทั้งบนทั้งล่างได้เงินกันแซวซ่าอยู่
ครับ โอ้ยเสียงรถไหม
โอ้ยรถไหล
เขาได้เงินกันหลายบางทีพวกชลบุรีพวกนั่นโทรมาแต่วันเลขออกนะโทรมากันเดี๋ยวได้เงินที่ส่งไม่ใช่นะพ่อ
<laughs> เออ
เอ้ยเป็นไรดอกส่งมา
ครับ
ค่ากาแฟค่า
ก็ นะ FC เพิ่นใจดี นะครับบ่ต้อง เอ้ยยากบ่ต้องเอ้ยปากถามยาก
บ่ต้องเอ้ยยากดอกกันเพิ่น
แม่น
ถ้าเพิ่นถึงเนี่ยเพิ่น
เพิ่นบ่ยากมัน
ให้เอง FC เพิ่นใจดีอยู่แล้ว
บ่ต้องไปขอเพิ่น
บ่ต้องไป ขออันนั้นไปขออันนี้
บ่ต้องไปขอแลกเปลี่ยนดอก
บ่ต้องไปขอแลกเปลี่ยนหรอก
<laughs> บางคนนี่ขอแลกเปลี่ยนให้ด้วยใจ
ให้ ด้วยใจ น้องพ่อสนอง
แม่นครับให้ด้วยใจ
สนองก็ให้ด้วยใจ
ใครมีน้ำใจก็ให้ไม่มีน้ำใจก็ไม่เป็นไร
นั่นแหละ
ไม่ได้ว่ากัน
ครับ
ตัววิ่งนี่พ่อเน้นตัวไหนบ่
ครับบ่8 กับ1แหละครับทำครับเล่นได้เลยครับ
ซ้ำกัน เสมอกันเนาะ
ครับเสมอกันแหละ
8 กับ 1 วิ่ง 8 กับ
ครับ
1 3ตัวหางเดียวเหมือนเดิม
ครับ ครับ3 ตัวหางเดียวแหละ
แต่ว่าหนึ่งพ่อไปจับเนาะจับตัวเดียว81ตัวนี้
ครับ
จับ 8 1 ตัวเดียว
จับ 81จับ81ตัวเดียว
ครับ
โอ้ปากกาไม่ค่อยชัดไปเลยเดี๋ยว
อ๋อ
แต่ถ้ามีแต่พอเห็นอยู่หรอกเนาะ
แม่นเห็นไม่ต้อง
หมึกมันไอ้นั่นหมึกมันแห้ง
อ้าว
อ้าวเขียนแล้วเรียบร้อยครบทุกตัว พ่อสนองงวดวันที่1 สิงหาคม 2568 วิ่ง8 กับ 1 3 ตัวมี7 9 6ส่วน2ตัวนี่ก็ มีอยู่6หางไปบนไปล่าง
ตัวไหนเนี่ยเราบอกเพื่อนเนี่ย
04 08 48 96 98 81มีแค่นี้
บ่ชัดเจนต้องให้ต้องโชว์เบิ่ง
ต้องชัวร์ละแต่ว่าอย่าลืมเด้อของพ่อสนองนี่ถ้าเข้าเข้าตรง
ครับ ครับ
ถามว่าเขาคือว่าเขา
ครับครับไม่เข้าไม่เข้าคิดว่าเข้าแล้วงวดนี้ไม่พลาดเด้ง
ๆถ้าพ่อเขาคือพ่อเขาเลย
ถามว่าเขานี่มีจัด
ครับ
ถ้าพ่อเขาคือพ่อเขาเลย
คือไม่เข้าไม่เข้าจักตัว <laughs> ครับ
<laughs> ถามว่าเขานี่บ่มีจักตัว
ครับขันเข้าเข้าตรงๆเลย
เออ ขึ้น โอเค
เดี๋ยว มันงอครับ
ครับถ้าบ่เขาเนี่ย
ตรงๆครับ
ถ้าบ่เขาเนี่ยคือบ่ไก่จักตัวเลย
แม่น แม่น
นี่ละของพ่อสนองงวด
เออ
ครับเล่นได้เลยครับงวดนี้เล่นได้เลยครับ
วันที่ 1 สิงหาคม 2568พอเบิ่งออกอยู่เนาะตัวหนังสืออาจจะจางจักหน่อยนึง
ได้เห็นดอก
เล่นได้เลยพ่อบอกว่า
ครับเล่นได้เลยครับ
แต่ว่าก็กลับไว้น้ำแน่
ครับ
ตัวกลับกับว่าต้องนักก็ได้
แต่ว่าส่วนมากมันจะตรงแหละเลข
ครับ
หมูนี่คันออกตรงเลย คันไม่ออกก็ไม่ออกเลยครับคันรุดก็รุดไปเลย
สำคัญที่สุดคือเลขวิ่งเด้อพี่น้อง
ครับเลขวิ่งเล่นได้เลยครับเลขวิ่ง
หลุดยาก
81วิ่ง 81เนาะ
ครับ
มี8กับ
81
ครับ
1 เอาเราจับคู่ให้ได้ตัวแต่8
ครับ
1นั่น
เพื่อมันมาคู่กันจังหวัดหันเด้
ครับ เอาเมื่อกี้ก็ให้
เพื่อกอดคอกันมา
บางหัน
63เนาะ
63มันออก 26เด้
ครับ นั่นแหละ นี่มันเข้าคู่กันเลย 63ครับ
เพื่อมันมากอดคู่กันมาอีก
นี่ก็เข้าคู่แหละผมได้แยกออกมาเป็น81ละ
เอา ครับ
ครับ
โอเคครับ
มันอยู่ในขีดครับ
ของพ่อสนองมีแค่นี้นะครับตัวเลข
ครับเอาแค่นี้แหละครับ
โอ้ยเสียงรถไหม
โชคมารถหลาย
ครับรถไหล
อยู่ไกลถนน ตอน ไอ้งวดที่แล้วเขาว่าจะไปถ่ายเงียบๆอยู่หลังบ้านผมเลย
เออ นั่นแหละ
ไม่ได้ไปจ่อย
แต่ว่า บ่ได้ไปก็เอาหม่องเก่านี่แหละเอา
เออ เอาแม่น
อาจจะมีเสียงรบกวนแน่แต่ว่าตัวเลขก็เห็นชัดเจนอยู่เนาะ
ก็เห็นอยู่ดอกหลีก็ได้
ครับ FC ก็ ผู้ใดอยากได้ชุดเต็มคือเก่านั่นล่ะ
ครับครับชุดเต็มโทรมาโหลดครับชุด
โทรตามเอา
โทรตามเอาเบอร์โทรก็ขึ้นให้แล้ว
เต็มมัน ครับ
นะครับ
โชคดีนะครับนะครับโชคดีทุกคนเด้อบอดเนี่ยขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีคร
โชคดีครับ
ขอบคุณครับสัวัสดีครับ
บ เฮงๆปังๆเด้อ 1 สิงหา 68 นะครับกับแนวทางพ่อสนองนะครับ
ครับขอให้ถูกกันทุกคน ครับ